หวานทำไรอีกแล้ว
มันน่าจะมีเยอะกว่านี้
หวานทำไร
มาตกยุง อุ้ย
โอ้
อุ้ย ความจริงมันต้องมีเยอะกว่านี้ดิ
อาการหนักแล้วเนี่ย มาตียุงในดงกล้วย
ตบยุงมันเยอะ เนี่ยดูดิ
ไปแล้วสมองผู้จัดการ
มันต้องมีเยอะกว่านี้ดิ
ดู เอา ดูเอาเถอะ เนี่ยมันมากัดฉันแล้วเนี่ยอะ
ไหน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ไหนไหน
เนี่ยตรงแถบเนี้ย เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย
ไป
โอ้ยโอ้โหสะใจสะใจ
โอ้
ฟินเขาละฟินเขาละ
ขออีกนิดเดียวไปเลย
เหม็นไหม
ไป
โอ้โหชอบชอบ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วงานเยอะ
จ้า
ทำไมตรงนี้ไม่เห็นมีเลย
ก็มันสว่างไง ต้องไปที่มืดๆดงกล้วยอย่างเงี้ย
ไปเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาต่อ
ปิดดิเดี๋ยวแบตหมดนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวกลับมาแล้วได้เป๊ะอีกนะ
ต่อ
<laughs>
ตกลงได้3
ตัว สั้น เสื้อแล้วก็ยาว
สามตัวนี้เท่าไหร่คะสามเนี่ยสามหกตัวนี้เท่าไหร่
2,000 2,000 2,700 2,700 ตัว เพราะว่าอันนี้ตัวละ350สองตัวก็700อันนี้500สี่ตัว ก็2,000
ไปคิดไปเลยพี่บัว พี่บัว ตัว500หรอยาวอ่ะ
ยาว500
ยาว500สองตัว1,100แล้วสั้นเหรอ
อ๋อมีตัว
อันนี้สั้นนะ
ลืมเลย เป็น นะคะ ที่มัน อัน
เพราะว่าอันนี้มันเคลียร์ นี่350ถูกปะ
ค่ะ 350 สองตัว
แล้วก็ตัดไปเลยพี่เก็บ 350สองตัวแล้วก็
ยาวสาม
ยาวสามตัว1,500
ค่ะ สั้นหนึ่ง450
2,650 2,500ได้ไหม สามารถเลยซื้อตั้งเยอะสั่ง1,500ได้เปล่า
ห้า ไหนก็หลายปีแล้ว
โอ้โห เราคนมาล้างอาถรรพ์
รบจริงเลยเดี๋ยวมันนั้นเรา
อ่า เป็นฟันลักให้เฮ้อเอาถึงประมาณ
นี่ของแม่ได้แล้วหนึ่งชุดนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปต่อ ไปดูซิว่า วิชุดนี้แซ่บมากเลยอะเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไร โอ้โหป่านนี้ก็น่าจะหลับแหละแม่อะ อยากกินนะหอยอะหอยนา
พี่มึงหล่อแล้วแหละ
ทุเรียน วิไว้ไลฟ์สดเหรอ ตอนเนี้ยหัวมีแต่งานแล้วไงประเด็นอะ ล่าสุด คือมองอะไรก็เอาไว้ไลฟ์สดบ้างเอ่ยใส่ไปงานเอ่ย อือหือ
พี่อู
อืม โอ้โหแซ่บมากก็ ยอมแล้ว โอ้ มันเอาอะไรมาพันๆนั้นแต่ก็เก๋ดูเด้อ
ฮะ ไปห้องเขาแหละ แต่ว่าหมายถึงว่าเพื่อนเขาไปไหนแล้ว
แซ่บมากเลยชุดนี้ทุกคนดูดิ
โอ้เขาเอาแน่ๆแน่
มันต้องได้แล้วแหละอันเนี้ย
เอาวันนี้แหละ
คือแบบสุดจริงอ่ะ คือสุดปังมากร้านเนี้ย ดี โอ้โห เปรี้ยวเยี่ยวราดมากค่ะ
แม่ใส่ได้เหรอมันเล็กปะ
ก็ลองดูไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงดิอันนี้มันไซส์อะไรอ่ะ
ไม่มีไซส์
จริงเหรอเขาบอก
ไม่มีไซส์ถูก
แม่ได้น่าจะชุดนี้เนาะ
จะได้กลับพอดี
แล้วก็ได้ ชุดนี้
เราดูก่อนก็ได้
แล้วก็อีกชุดหนึ่งได้ไปแล้วนะจ๊ะ
ปวดหัวมากเลยตอนนี้